ฟาร์มเน้นๆนะครับสำหรับวันนี้กับ Tree of Savior แมปก็มีนะฮะ แต่ว่ามาฟาร์มกับเพื่อนมันหนุกดี
เราฟาร์มจนมอนเกิดไม่ทันแล้วอ่ะ
เกิดไม่ทันเดี๋ยวบ่อพิษเราเทพ <laughs> บ่อพิษวูกุชินะ เดี๋ยวจะเอิดให้ดูว่ามันเทพขนาดไหนนะฮะ มันเป็น skill มู skill แรกของวูกุชิเลย
ไป
เราก็วิ่งตามแท้งไปนะฮะ
มาแล้ว
แท้งก็แบบ อ่าไม่ต้องไปนะฮะ กลับมากลับมา เดี๋ยวโยนบ่อพิษให้ชมนะฮะ เน่เน่เน่บ่อพิษตอนนี้บ่อยังเล็กอยู่นะฮะ เพราะว่าไม่มีการ์ดบอสมาโม ตายหมดนะฮะ โยนบ่อไปตรงไหน ตายเฮี้ยนตรงนั้น แต่บ่อพิษตกบ่อละละแปดสิบ silver มั้ง
ไปไปแอบไปข้างบนเดียว
อ่ะไปไปตามแท้งไปนะฮะ follow her lead นะฮะ
เดี๋ยวค่อยลงมาจัดการพวกมันดีครับ
โอเค ก็ลากๆมาไปตามทางแหละ มันก็เดินวนอยู่แถวนี้
มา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 
ตัวเองเดินไวอยู่คนเดียวเรียกจังนะฮะ
มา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 
คนอื่นเขาไม่ได้ขี่ลูกออสเหมือนเธอ โยนบ่อพิษแล้วไม่ทำเหี้ยอะไรแล้วนะฮะเดอะเกรท <laughs> หน้าที่หลักๆคือโยนบ่อนะฮะ ไม่ใช่โยนบ่อ โยนหม้อ โยนหม้อไปสร้างบ่อ ค่าหม้อก็แพงเหลือเกิน ลงทุนประมาณ สองหมื่น ต่อการฟาร์มรอบหนึ่งแต่ได้เงินกลับมาประมาณแสนห้าก็โอเคนะฮะ สองหมื่นนี่คือซื้อพิษนะ ซื้อไอ้ขวดพิษที่มาสเตอร์ แต่ว่าคุ้มอยู่ ฟาร์มยาวๆหลายชั่วโมงอ่ะ น่าจะเกือบหกชั่วโมงมั้ง ฟาร์มเลเวลนี้ก็ ผมมาฟาร์มตั้งแต่ตั้งแต่ร้อยสี่หกอ่ะ ตกตกชั่วโมงละเวลนะฮะ
ไปดูที่ห้องนี้มี
ชั่วโมงหนึ่งไม่ใช่ เออ ใช่ ชั่วโมงละเวล ตกชั่วโมงละเวล มีเพื่อนอยู่ มีแท้ง มีพระก็โอเค สบายจุย
อ๋อเขาก็ฟาร์มกันอยู่สองคนนะเว้ยไปกวนเขาเลยไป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 
ให้แท้ง provoke เสร็จก็ โอ้โห นิสัยดีนะฮะ แท้งเรานิสัยดีนะเจอคนนี้ไม่กวนนะ
ไปทางนี้ไปห้องซ้ายได้
เป็นเดอะเกรทนี่ปลาบ่อพิษใสและศาสตร์ <laughs> แท้ง provoke เสร็จเดอะเกรทโยนบ่อนะฮะ โยนหม้อ จบนะฮะ ส่วน ส่วนอุยจิ เมดอุยก็มีวิชาอันทรงพลังมาก ชื่อว่าวิชา Meteor นะฮะ เวลามอนมาเยอะๆยิง Meteor ทีจะ overkill เลยนะฮะ แต่มอนจะตายหมดก่อน แล้วก็ยิงใส่พื้นเปล่าๆนะฮะ อย่างนี้เขาเรียกว่า ground zero ของจริงนะ <laughs> แมปที่มาฟาร์มกันนี้ก็คือ อ่า Demon Prison District ทู นะฮะ คิดว่ามันดูหรูกว่า District ทรี work อ่ะก็คือชั่วโมงชั่วโมงเลเวลอ่ะจริงๆ เน้นๆเลยนะฮะก็วิ่งไปวิ่งมาถ้ามีคนเราก็แย่งเขา มีอยู่สี่ห้องนะวิ่งวนไปสี่ห้องนะฮะ แต่ต้องมี tank provoke นะ ถ้าไม่มี tank provoke ก็วิ่งกันวุ่นวายนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ช่วงนี้ก็คือฟาร์มกันไปยันร้อยหกสิบอะคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ
ได้ระเบิดพิษ
โอเค งั้นแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ